ความแตกต่างระหว่างคุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงิน CFP กับตัวคุณวุฒิวิชาชีพอื่นๆที่เหมือนกันแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์
จริงๆอาจจะอธิบายก่อนว่าจริงๆแต่ละคุณวุฒิวิชาชีพครับก็อยากที่จะพัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมการเงินให้สามารถวางแผนการเงินให้กับลูกค้าผู้รับคำปรึกษาได้เหมือนกันเข้าใจว่าวัตถุประสงค์ของทุกคุณวุฒิวิชาชีพเป็นวัตถุประสงค์ที่ดีเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่ากระบวนการเนี่ยครับในการรับรองอาจจะแตกต่างกันบางคุณวุฒิวิชาชีพอาจจะได้รับการรับรองในระดับประเทศบางคุณวุฒิวิชาชีพอาจจะได้รับการรับรองในระดับภูมิภาคก็คือแค่บางประเทศแต่ในส่วนของคุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงิน CFP จะเป็นคุณวุฒิวิชาชีพที่ได้รับการรับรองในระดับสากลนั่นก็คือประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยครับยอมรับการเป็นนักวางแผนการเงินที่มีนามสกุลต่อท้ายว่ามี CFP ว่าเป็นนักวางแผนการเงินที่มีความรู้ความสามารถในการวางแผนทางการเงินทุกๆด้านคำว่าทุกๆด้านก็เลยนำมาสู่ในเรื่องของการอบรมเนี่ยครับว่าทำไมต้องมีการอบรมเยอะจังตั้ง6ชุดวิชานักวางแผนการเงินต้องมีความสามารถในการวางแผนการเงินตั้งแต่ที่1ตรวจสุขภาพการเงินเบื้องต้น Financial Health Check ต้องรู้จักความสามารถในเรื่องของการวางแผนการลงทุนจะออกแบบพอร์ตการลงทุนยังไงให้ลูกค้าผู้รับคำปรึกษาบรรลุเป้าหมายอยู่ภายใต้ระดับความเสี่ยงที่เขายอมรับได้แล้วก็เป็นทางเลือกที่มันมีประสิทธิภาพในขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจแนวทางในการบริหารความเสี่ยงของบุคคลทำยังไงที่เราจะวางแผนการประกันเพื่อถ่ายโอนไอ้เจ้าความเสี่ยงไปยังบุคคลที่3ก็คือบริษัทประกันได้อย่างเหมาะสมมีการกำหนดไอ้เจ้าตัวจำนวนเงินเอาประกันภัยหรือว่าทุนประกันที่เหมาะสมทำยังไงที่เราจะสามารถวางแผนให้คนคนหนึ่งเนี่ยครับเขาดำรงชีวิตต่อไปได้ตลอดอายุขัยหลังเกษียณอย่างมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามรูปแบบที่เขาต้องการรวมถึงทำยังไงที่เราจะสามารถวางแผนภาษีที่ไม่ใช่การหนีหรือว่าเลี่ยงภาษีแต่เป็นกระบวนการที่เราจะใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีที่รัฐเนี่ยครับเขามีให้อย่างเต็มที่เพื่อให้บุคคลเสียภาษีได้อันที่1ก็คือถูกสตางค์และอันที่2ต้องถูกหลักกฎหมายและจริยธรรมรวมถึงสามารถที่จะถ่ายโอนความมั่งคั่งไปยังทายาทผ่านการวางแผนมรดกผ่านในเรื่องของการจัดทำพินัยกรรมที่ถูกต้องทั้งหมดเนี่ยครับในแต่ละเรื่องแต่ละราวมันมีเรื่องราวที่เราต้องวางแผนการเงินเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยแต่ละด้านเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดถูกไหมครับแต่คราวนี้ทรัพยากรเงินก็มีจำกัดเราก็เลยต้องมีการจัดทำแผนทางการเงินขึ้นมาบอกทำยังไงที่จะให้แต่ละรสชาติแต่ละชุดวิชาเนี่ยมันกลมกล่อมมันเหมาะสมสำหรับลูกค้าผู้รับคำปรึกษาแต่ละรายเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับรายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะมากเลยซึ่งอาจจะแตกต่างจากคุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงินอื่นๆที่อาจจะไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดอันที่2เรายังมีการกำหนดในเรื่องของการสอบอีกว่ากระบวนการในการสอบจะไม่ใช่บอกว่าจ่ายครบจบแน่ใครก็ตามมาสอบผ่านหมด passing rate 100% อันนั้นคงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับแต่ก็ไม่ใช่บอกว่าไปกด passing rate ให้มันต่ำก็ไม่มีการบอกว่าจะต้องให้ผ่านน้อยๆนะให้ดูยากก็ไม่ใช่ทั้งหมดก็จะมีมาตรฐานในการออกข้อสอบว่าออกตามไอ้เจ้าตัว LOS ก็คือวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ ถ้าคุณสามารถเข้าใจวัตถุประสงค์การเรียนรู้ได้ทุกๆ วัตถุประสงค์ ออกไปวางแผนการเงินให้ลูกค้าผู้รับคำปรึกษาได้จริง ยังไงก็สอบผ่านครับ ข้อสอบก็เลยมีตั้งแต่ข้อสอบที่เป็นในลักษณะของ choice มีอยู่ 4 ตัวเลือก เพราะฉะนั้นรับรองได้ครับว่าแต่ละตัวเลือกเนี่ยจะวัดว่าคุณมีความรู้ความเข้าใจจริงไหม เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าผู้รับคำปรึกษาได้รับคำปรึกษาจากนักวางแผนการเงิน CFP คุณมั่นใจได้เลยครับว่าแผนการเงินนั้นจะเป็นแผนการเงินที่ถูกต้องตามหลักสากล เป็นแผนการเงินที่ได้มาตรฐาน แล้วเป็นแผนการเงินเพื่อผลประโยชน์ของคุณจริง ๆ นอกจากนั้นเราก็ยังมีกระบวนการอีกครับว่าในเรื่องของประสบการณ์ ให้มั่นใจว่าลูกค้าจะไม่ใช่หนูทดลองของนักวางแผนการเงิน CFP แต่นักวางแผนการเงิน CFP คนนั้นเขาจะมีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญในการวางแผนการเงินมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับในเรื่องของการอบรมที่เราเรียกว่าเป็น education ในเรื่องของการทดสอบที่เราเรียกว่าเป็น examination แล้วก็ในเรื่องของประสบการณ์ experience E 3 ตัวนี้ครับจะทำให้คุณมั่นใจได้เลยครับว่าถ้าคุณไปให้นักวางแผนการเงิน CFP คนไหนเขาวางแผนการเงินให้แผนทางการเงินที่คุณได้จะเป็นแผนทางการเงินที่เหมาะสมกับคุณจริง ๆ ที่จะช่วยทำให้คุณบรรลุเป้าหมาย ที่จะทำให้คุณมีมาตรฐานการดำรงชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีความมั่นคงในชีวิต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงิน CFP กระบวนการนักวางแผนการเงินคนนั้นต้องได้รับมาตรฐานสากล ยังมี E ตัวที่ 4 ก็คือ Ethic จรรยาบรรณเราจะมีการควบคุมจรรยาบรรณของนักวางแผนทางการเงิน ว่าจะต้องวางแผนการเงินอยู่ภายใต้จรรยาบรรณของวิชาชีพนักวางแผนการเงิน CFP และที่สำคัญที่สุดจะต้องเป็นการวางแผนทางการเงินเพื่อผลประโยชน์ของลูกค้าผู้รับคำปรึกษามากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนครับ กระบวนการที่เราเรียกว่า 4E นี่แหละครับที่จะส่งผลทำให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงิน CFP จะเป็นคุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงินที่ได้รับมาตรฐานสากล
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ